สวัสดีจ้า สวัสดีวันจ่ายนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันศาสตร์จีน เป็นวันไหว้นะคะ วันนี้สมพรก็ได้ไปตลาดมานะคะ กลับมาถึงก็ 11 โมงแล้วนะคะ ก็ไปซื้อผลไม้ ก็จะมีชมพู่ มีส้มนะคะ ชมพู่นี่ก็โลละ 30 ส่วนส้มนี่โลละ 60 ก็มี 70 ก็มี อันนี้สมพรซื้อโลละ 60 บาทมานะคะแอปเปิลสีแดงนี่นะคะ ลูกละ 25 บาทนะคะ แอปเปิลก็จะมีหลายอย่างนะคะ ให้เราเลือกนะคะ มีทั้งสีแดงแบบสีไม่แดง อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกร แก้วมังกรนี่จะแพงมากเลยที่ตลาดนะคะ ลูกก็สวยวันนี้สมพรเอามา2ลูก เขาขายเป็นโลนะคะ โลละ 70 เลยนะคะสำหรับแก้วมังกร แพงมากๆเลยยิ่งในช่วงวันตรุษจีนนะคะ คนจะซื้อเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ อันนี้เป็นขนมเข่งจ้า น่ากินนะคะ ขนมเข่ง ก็อันนี้ก็ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมาเหมือนกันเลยนะคะ โลละ100กว่าบาทนะคะ คนที่บ้านซื้อมา100เท่าไหร่ก็ไม่ได้ถามนะคะ100 บาท 150 60 อะไรประมาณนี้ไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเทียน ก็จะมีทั้งไส้หวาน ไส้เค็ม สมพรจะชอบกินไส้หวานนะคะสำหรับขนมเทียนนะคะ เทศกาลตรุษจีนก็จะขายดีมากๆเลย อันนี้จะเป็นมะใต้นะคะ เขาก็ขายเป็นโลเหมือนกันนะคะ100กว่าบาทเหมือนกัน มะใต้ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะตรุษจีนก็ขายดีมากๆเลยนะคะ ทั้งขนมทั้งผลไม้เมื่อเช้าสมพรไปตลาด คนจะเยอะมากเลย แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ หาที่จอดยากมากเลยนะคะ วน3รอบหาที่จอดรถนะคะ คนเต็มตลาดเลย ของก็จะขายดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้ม เป็นแอปเปิ้ลนี่นะคะ ขายดีด้วยช่วงวันไหว้พรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆ วันตรุษจีนแล้วไปเที่ยวที่ไหนปิดทองที่ไหนกันมา ก็มาเล่าสู่สมพรฟังบ้างนะคะ ส้มโล 70 60 50 มีหลายราคาให้เราเลือกนะคะสมพรก็ซื้อซาลาเปามานะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปาไส้เค็มก็คือไส้หมูนะคะ ซื้อมา5ลูกนี่75 บาทนะคะ ร้านนี้เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วย นี่นะคะ ซื้อไว้ไหว้วันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เขาจะสมพรจะเอามานึ่งเองนะคะ มันมีแบบนึ่งกับไม่นึ่งนะคะ อันนี้สมพรจะเอามานึ่งเองก็คือนึ่งช่วงเช้าแล้วก็ไหว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมสาลี่นะคะแพ็คนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้นะคะ คิดรวมกันไปด้วยในนี่เลยนะคะ ขนมซาลาเปา นี่ก็จะเป็นแอปเปิลอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกแบบนี้ลูกใหญ่มากเลย ลูกนี้10 บาทนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ มันมีแบบหวานกรอบแล้วก็ เนื้อทรายนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทรายลูกละ10 บาทเองนะคะเพื่อนๆไม่แพงลูกใหญ่ด้วย นี่นะคะก็มีให้เรา เลือกมากมายหลายอย่างเลย พูดถึงขนมนะคะ ขนมเข่งกับขนมเทียน เมื่อก่อนสมพรก็จะทำเองนะคะห่อเองทำเองทุกอย่างเลยนะคะ มาเดี๋ยวนี้นะคะสมพรก็ไม่ได้ห่อแล้วนะคะ ซื้อเอานะคะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ไหนถ้าทำเองนะคะ ก็จะเหนื่อยไหนจะ นวดแป้งขูดมะพร้าวว่าจะได้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยว่างด้วยเลี้ยงหลานด้วยก็เลย ซื้อเอานะคะ สบายดีนะคะ วันนี้สมพรก็ นำ อะไรนะ ไปซื้อผลไม้มานะคะนำมาเล่าสู่เพื่อนๆนะคะ ไปจ่ายตลาดมาจ้าเพื่อนๆนะคะพรุ่งนี้วันไหว้แล้ววันเที่ยวไปเที่ยวไหนกันมาก็บอกเล่าสมพร ด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เดินทางไปเที่ยวโดยปลอดภัยนะคะ ปิดทองฝังลูกนิมิตใกล้ๆบ้านนะคะสมพรก็มีวัดที่ใกล้ๆบ้านอยู่หลายวัดเลยแต่ปีนี้นะคะ ก็ว่าจะไปเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ในทุกๆวันเดินทางปลอดภัยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ